สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ผมเนี่ยครบรอบ สองพัน ซัพแล้วทุกคนก็วันนี้จะมาทำกิจกรรมกัน เพราะว่าผมบอกไว้นะครับว่าถึง สองพัน ซัพเนี่ยผมจะมาแจกเป็นตัวเมียซีรีส์มุกทองนะครับคุณผู้ชมก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยตอนนี้เราครบ สองพัน ซัพแล้วผมก็จะมาแจกปลานะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะได้ปลานะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะแจกแค่ตัวเมีย สอง ตัว ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมจะแจกเป็นคู่แล้วกันนะครับ เอาไปเลย สาม คู่นะครับ ทุกคนก็มี สาม รางวัลนะครับ แล้วใครเนี่ยที่มาดูผม stream นะครับในวันเสาร์นี้ที่จะมาถึงเนี่ยผมก็จะแจกเพิ่มอีกเป็น หนึ่ง คู่ ก็ที่จะมาแจกวันเสาร์เนี่ยจะเป็น multicolor นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ปลาที่จะแจกฟรีนะครับ ก็มาฟังกิจกรรมตรงนี้ครับสำหรับกิจกรรมนะครับก็มีอยู่ว่าอย่างแรกนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้เลย แล้วก็อย่างที่สองครับ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับว่าอะไรก็ได้นะครับ ว่าจะเป็นโหคุณทำไมหล่อจังเต้ยทำไมหล่อจังอะไรประมาณนี้ ก็บอกกันไปนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยแค่ สาม อย่างนะคุณผู้ชม หนึ่งครับกดไลค์สองครับกดคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้เนาะสามครับกดแชร์ไม่ว่าจะเป็นแชร์ใส่ Facebook แชร์ไปใน ไลน์ แชร์ไปในกลุ่มอะไรก็ตามนะคุณผู้ชมแชร์ได้ ทุกคนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการลุ้นรับปลาในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เนาะระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ ในตอนเที่ยงคืนก็คือวันศุกร์นั่นเองนะครับ ส่วนวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะมา stream นะครับ แจกปลากัดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด อย่าลืมนะครับทำให้ครบ สาม อย่างเนาะก็คือไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แชร์นะครับคุณผู้ชม แล้วชื่อของทุกคนเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในระบบสุ่มอย่างที่เราเคยทำกันอย่างครั้งที่แล้วเนาะทุกคนครับอ่ะถ้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ คอย support ทุกช่องทางเลย ก็ต้องขอบคุณจากใจนะครับ ทุกคนครับก็อยู่เป็นเพื่อนกันมานานมาก ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับทำตามกิจกรรมด้วย แล้วทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ลุ้นรับปลานะครับ คนละหนึ่งคู่นะเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในพรุ่งนี้หรือว่า อี พี ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ละกัน อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ออกไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวด้วย บ๊ายบายครับ